ทำดีลูก
สุ ดๆเฮียว่าไงอ่ะ
น่ารักมากเลยเนาะ
ฮะ
เฮียว่าไงคะ
สบายดีนะคะ
สบายดีครับ
หนูสบายดีไหมลูก
สบายดีครับ
เออ
เมื่อกี้จะวิ่งมาแกล้งพี่อ๋องแต่
จะมาแกล้งใช่ไหม
หันมาเห็นก่อนพอดี
หันมาเห็น
เออ
เห็นไหมล่ะคนแก่มันหนังเหนียวลูก คนจะแกล้งอะไรไม่ค่อยได้หรอกพี่รู้ตัวก่อน
<laughs> ไม่ ทำอะไรไม่ค่อยได้
พี่อ๋องใช่ไหม
ตลอดเลย
คืออย่างนี้
ไม่ใช่ซีใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่มีอะไร
เปล่าพี่ไม่ได้ชิ่งหนูนะ
เอา
พี่ว่าตัวพี่คนเดียว
เดี๋ยว เอาอย่างนี้ดีกว่าดูนี่หน่อยทวิตเตอร์เขาพูดถึงอะไรบ้าง
จ้ะ ยินดีสิอ่ะเดี๋ยวขอดูทวิตเตอร์หน่อยหนึ่งว่ามีการพูดถึงอะไรกันบ้างเมื่อกี้ระหว่างโชว์จ้านี
มาหน่อย โอ้ย
่
ลูกๆอ่านไปดูได้เลยลูก
นี่นะมีแบบ waiting for you ZeeNuNew
เออ
ทีมพิง
ทีมพิง
อ่
นะจ๊
ครับ
า
ะนี่คุณเยลโล่นะ
ให้น้องๆเลือกอ่านนะเลือกอ่านนะ
ลองเลือกอ่านดูดีไหม
เออ
นะครับอ่ะ run เลย run เลย
รันให้หน่อย
โอ้นี่น้องๆ789 trainee ใช่ไหม
ใช่ โอ้ยในทวิตเตอร์เยอะมากนะ
น่ารักทีเดียว
โอ้
ทวิตเตอร์ run เรื่อยๆเลย
ไหลมาเรื่อยๆเลย ชมพู
แฟนคลับ 4EVE
นะครับนี่แฟนๆ 4EVE นะครับ
พี่ 4EVE
run เลย นะครับนี่
ทีม
เป็นไง
อันนี้ทีม Blue
Blue
ทีม blue
ครับ
เชียร์
พอนึกว่าทีม blue ไม่มาทีม
ทีมบลู
blue ก็มาเหมือนกัน
มาเขามาเดี๋ยวก่อนเธอรอก่อนสิเธอรอก่อนแต่วันนี้ทีมนี้เกาหลีเกาใจนะ
รอก่อนเหรอ เกาหลีเกาใจถามความรู้สึกแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยมาโชว์กับทีมพิงค์ของเราอยู่ทีมพิงค์เป็นยังไงบ้างครับหนูว่าเลยลูก
เราเอาความน่ารักมาเข้าสู้ครับ
เออ
หนูพูดแล้วหนูไม่มองหน้าเฮียเลยว่าหน้าเฮียน่ารักหรือเปล่า
เอา
ใช่แต่วันนี้
ความน่ารักเขาสู้ได้ไหมคะ
ความน่ารักหนูสู้ได้แต่ความน่ารักเฮีย สู้ได้เหมือนกันเพราะว่าสีเสื้อเนี่ยทำให้มีความน่ารักมากขึ้น
อะไรนะ อ๋อ
หยดน้ำตา
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อินเพลงนี้เพราะมากฮะชอบเวลาท่า
อินเนาะอินเนาะ
เออ
เต้นมากขึ้นมาเนี่ย
ขอบคุณมากที่ทำอย่าทำท่าเลยลูก
ทำ
เพราะทำท่าเดี๋ยวพี่จะกรี๊ดออกมาเพราะว่าน่ารักมากๆเลย
เออ อ่า
นะครับซี่ล่ะเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้กับโชว์ของเรา
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะว่างาน
ครับ
Lazada แบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็ได้เจอ
จ้ะ
ครับ
ศิลปินเพื่อนๆในวงการเยอะมากข้างหลังเวทีครับผม
นะครับก็เหมือนได้กลับมาเจอกันกับ
ทุกคนสนุกไหมฮะ
Lazada Family
อะไรนะ อะไรนะลูก
Number one Number one เลยจบ
อ๋อ number one อ๋อ อ๋อ
อุ้ยอุ้ยลูกเธอลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ เพิ่งโพสทวิตเมื่อกี้ป่ะครับเมื่อกี้
เธอเดี๋ยว เธอเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ฉันเห็นแค่ในรูปมันไม่ปังเลยอะ
ไม่ใช่นะประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคืออะไรรู้ไหมนิว
ยังไง
มันเลื่อนขึ้นไปเร็วมากมันเห็นไม่ทัน
เออ มันเห็นไม่ทันน่ะลูก
มันขอดูอีกทีตรงนี้ได้ไหม
ได้ไหม
พี่ซานี
<laughs> เฮียขา แม่เห็นไม่ทันน่ะลูก
จริงนอกจากแม่เห็นไม่ทันป้าก็เห็นไม่ทันลูกเอ้ย
<laughs> ป้าข้างบ้านสุดๆนิดนึงนิดนึงสิ
ขอดูหน่อยได้ไหมขอดูทีนึงได้ไหม เอาแบบเหมือนในรูปเมื่อกี้
รูปเมื่อกี้เป็นยังไงนะฮะ
ได้ป้าน่ารักจังเลยอ่ะลูก เอาป่ะไม่ได้หรอไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขามันนานๆห่วงเขาห่วงนานๆทีใช่ไหม
ห่วงเหรอ
เดี๋ยวเป็นลม
ได้มานิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
งั้นถ้าไม่ได้อ่ะเธอมาทำกับฉัน
อะไรนะ
เธอมาทำกับฉัน
โทษนะซานีเหมือนบ้านพักคนชราเลยอ่ะ
ฮะ <laughs>
เดี๋ยวไปลมใช่ไหม
เดี๋ยวเป็นลมกลัวเป็นลมเหรอ อุ้ยงั้นใกล้เข้าไปอีกนิดนึงไม่ต้องชิดก็ได้ใกล้เข้าไปอีกนิด
อันนิดนึงนิดนึง
<laughs>
น่ารัก
น่ารักน่ารักแต่วันนี้น้องๆมาเนี่ยเขามีโค้ดของเขาให้ด้วยนะ
จ้าวันนี้มีโค้ดอะไรมาฝากกันบ้างจ้าเด็กๆจ๋า
โค้ดเฮียนะครับผม C66
ว้าว
ครับ
<laughs> หนูละลูก
ของผมnunew 66ว้า
ว้า
ว้าว
เธอ
ฉันชอบความว้าวของเขา
สดชื่นมาก
แล้วสุดมากนะ
สุดสิ
ตอนนี้นะ Twitter ติดเทรนด์โลกแล้วค่ะ
ปอบเบอร์ มันปังจริงๆกับ Lazada 66 WOWTH ของเรา
ถูกต้อง
บอกเลยมันมีความปังเกิดขึ้นตลอดเวลา
จ้า
นี่น้องเขาเอาโค้ดมาฝากกันแล้วคุณคะคุณไม่คิดจะมีอะไรของทีมคุณมา สู้ดิฉันบ้างเหรอ
โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณตัว father ของดิฉันพร้อมแล้วค่ะ
คือตัวพ่อใช่ไหม
ตัวพ่อเลยค่ะลูกตัวพ่อ
ตัวพ่อ
พี่ ลูกหลบมานะตัวพ่อมาแล้วค่ะ รอได้เลยแล้วบอกเลยนะคะว่าใครอยากดูอะไรนะก็ติด แฮชแท็กให้เราหน่อยนะคะแฮชแท็ก Lazada 66 wow th นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาขึ้นหน้าจออีกแบบนี้แหละ Twitter นะคะก็จะได้เห็นเผื่อว่าใครอยากขึ้นหน้าจอก็พิมพ์กันเข้ามา
ใช่แล้วครับถูกต้อง อ่ะในเมื่อคุณมีของจะโชว์แล้วฉันให้เวลาคุณในการพูดสรรเสริญทีมของคุณแล้วกัน
ทีมของดิฉัน หล่อขอดูรายชื่อก่อนนะ
อะไรอีก
เท่ ร้องเพลง รู้แล้วลูก ฉันชอบเขา
หนูลูก
เขาเก็บเสียงมา3 วันแล้วเธอเชื่อฉันนะ
หนูลูก
และร้องเพลงดีมากแล้วบอกเลยว่าขึ้นมาทุกคนพวกเธอต้องกรี๊ดทุกคนขอเสียงให้กับทีมบลู